ถ้าคุณคิดว่าคุณเกิดมามีไม่เท่าคนอื่น แม้มันจะจริงที่คนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะเป็นสิ่งที่คุณอยากเป็นได้
腕の優れた料理人は、なぜおいしそうに見える料
果たせるかわかんない。
ตาบอด
ที่จริงฉันกินอะไรก็อร่อยหมดนั่นแหละ เป็น
เราทุกคนล้วนแล้วเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน เราจะคอยเติมเต็มกันและกันในสิ่งที่ขาดหาย วันหนึ่ง คนที่อ่อนแอจะเข้มแข็งขึ้น คนที่ยากจนจะกลับมั่งมี คนที่หมดรักรักจะเติมเต็ม และครอบครัวจะมีความสุขครับ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้มหัศจรรย์วันเปลี่ยนชีวิต อี พี ที่ ห้าสิบเก้า โอ้ ใกล้ความจริงมากแล้วนะฮะ อี พี ห้าสิบเก้า นะฮะ จริงๆผมตั้งไว้ว่า ผมทำไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าผมมีกำหนดไว้ว่า อี พี ที่ หกสิบ คือ อ่า ความสำเร็จของสิ่งที่เราทำนะฮะ จริงๆมันก็ถามว่าง่ายไหม มันก็ง่ายฮะ ถ้าจะทำให้ให้ครบ อี พี หกสิบ แต่มันต้องทำทุกวัน แล้วก็ต้อง อ่า เนื่องจากงานเราเยอะ เราอาจจะต่อให้เรานอนดึก เราก็ต้องตื่นมาทำตอนเช้าทุกวันนะฮะ พอมันเป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ เนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เออ เราได้ทำบางอย่างสำเร็จแล้วนะ มันก็ตอบบางอย่างในชีวิตเราเช่นกันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงล้มเราล้มได้กี่ครั้งนะฮะ เราล้มได้กี่ครั้งนะฮะ จริงๆมันมีคำตอบผมจะอยู่กับกับทุกท่านได้แค่ประมาณสิบห้านาทีโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ผมก็จะต้องไปแล้วผมมีธุระตอนเช้านะครับ เราล้มได้กี่ครั้งนะฮะ จริงๆเนี่ยมีคำพูดมากมายเลยนะฮะว่าเราสามารถล้มได้บ่อยครั้งมาก บ่อยครั้งมากที่เราล้มลงนะฮะ มันมีคำพูดเหล่านี้ขึ้นอยู่ในชีวิตของเรานะฮะ บางคนก็พูดในเชิงให้กำลังใจตัวเองว่าเราล้มได้นะเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันไม่สำเร็จ บางคนก็พูดในเชิงยอมแพ้ เช่นเราล้มได้ ไม่เป็นไรชีวิตเราก็ล้มได้ตลอดเวลานะฮะ มันก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราพูดเชิงไหนก็ได้ เราพูดเชิงไหนเราก็ได้รับเชิงนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ ถ้าเราพูดเชิงบวกนะฮะ พูดเชิงมุมต่อสู้ เราก็ได้มุมต่อสู้เหมือนกันนะฮะ มันอยู่ที่การให้น้ำหนัก แล้วก็การให้อารมณ์กับสิ่งที่เราพูดนะครับว่าวันนี้เราลุกขึ้นมาทำอะไร เรายอมแพ้มันเพราะอะไร เพราะว่าความเข้าใจ เพราะเราเรียนรู้ หรือยอมแพ้เพราะว่าเราทำไม่ได้ เราเหนื่อยแล้วนะฮะ มันมีหลายด้านนะฮะ แต่ยังไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ใส่อารมณ์ให้ความหมายมันใหม่นะฮะ เพื่อเราจะได้เป็นคนที่เข้าใจในการล้มนะครับ ทีเนี้ยเรื่องของการล้มเนี่ยมันมีมันมีหลายเรื่องมากนะฮะที่มันทำให้เราตื่นรู้นะฮะ มันทำให้เราตื่นรู้ คือคนที่ล้มเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นคนที่ทำนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้มลงแสดงว่าคุณได้ทำนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ไม่ได้ล้มลงไป แต่คุณล้มเหลวในชีวิตของคุณเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ล้มเหลวในชีวิตระยะยาว ระยะยาวหมายถึงว่าคุณตั้ง คุณอาจจะไม่มีเป้าหมายอะไรมาก คุณทำไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ คุณใช้ชีวิตอยู่ปกติอะครับ การทำของคุณเนี่ยฮะ ก็เรียกว่าไม่ได้ทำอะไร แต่คนที่ลงมือทำทุกอย่างกับเรื่องยากๆ กับเรื่องหลายเรื่องในชีวิตนะฮะ ก็จะเป็นคนอีกแบบหนึ่ง นั้นทุกครั้งที่เขาล้มอ่ะ มันเกิดจากการที่เขากระทำ กระทำหมายถึงว่าออกแบบชีวิตตัวเองโดยการลงมือทำกับทุกสิ่งในชีวิตนะฮะ กับทุกสิ่งในชีวิตนะครับ มันทำให้เขาล้ม ไม่งั้นคนเราจะล้มได้ยังไงฮะ ล้มไม่ได้หรอกครับ คนเราจะล้มไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรลงไปนะครับ สวัสดีคุณนรุมนนะฮะ สวัสดีคุณพอ สวัสดีคุณนภาพรนะฮะ อ่ะ นี่แหละฮะ คือ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคน ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณล้มลงให้มั่นใจนะฮะว่าคุณได้เริ่ม เริ่มลงมือทำในชีวิตของคุณแล้ว นะฮะ คุณเริ่มลงมือทำในชีวิตของคุณนะฮะ ถ้าคุณล้มลงนะครับ อ้าว มีรถมารับแล้วฮะ มา ทีนี้เราไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเหลืออะไรอีกประมาณ อ่า สิบห้า นาทีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าล้มเนี่ย มันล้มได้ทุกคน ถามว่ากี่ครั้ง ก็อยู่ที่จำนวนของเราที่เราทำในแต่ละเรื่อง นะฮะ หนึ่งคือเราอยู่ในจำนวนที่เราทำ ถ้าคุณทำ หนึ่งร้อย ครั้ง แน่นอนคุณล้ม หนึ่งร้อย ครั้งแน่นอน นะฮะ แต่ถ้าคุณทำเรื่องเดิมที่มันต่อยอดจากเรื่องเดิมนะฮะ คุณจะล้มเรื่องใหม่ คุณจะไม่ล้มเรื่องเดิม นะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าคุณไม่รู้เนี่ยว่าจะต้องทำยังไง มันจึงแน่นอนที่หลายครั้งที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากผู้รู้ เรียนรู้จากหนังสือ เรียนรู้จาก เอ่อ นักสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้จากโค้ช เรียนรู้จากครู นะฮะ เรียนรู้จากเมนทอร์ เราเรียนรู้ได้จากคนเหล่านี้ เพราะเขาผ่านมาแล้ว นะฮะ เขาขายเก่ง อ่ะ คุณอยากขายเก่งคุณก็ไปเรียนรู้ เพื่อให้คุณตัดทอนเวลาการล้มได้น้อยลง แต่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้คุณจะเรียนกับโค้ชกับครูที่เก่ง คุณก็เดินไปอย่างระมัดระวัง แต่ท้ายที่สุดคุณก็จะมีจุดที่คุณจะต้องล้มลงมาเช่นกันนะฮะ เพราะอะไรฮะ แต่ว่ามัน มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าคุณไปแบบไม่รู้เลยนะฮะ แน่นอนฮะ คุณได้เยอะมาก แต่เวลาคุณล้มมาคุณก็เจ็บตัวมาก ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามนุษย์จะล้มลงในวันหนึ่ง คุณต้องเตรียมท่าทางในการล้มของคุณนะฮะ คุณต้องเตรียมว่า เอ่อ จุดไหนที่คุณล้มแล้วคุณไม่เจ็บตัวนะครับ จุดไหนบ้างที่คุณล้มแล้วไม่เจ็บ ไม่เจ็บตัว จุดไหนที่ล้มไปแล้ว ถ้าล้มนี่คุณรับได้ลุกขึ้นมา ฉะนั้นการที่คุณล้มแล้วปรับทัศนคติ ปรับท่าของคุณให้เร็ว เหมือนการต่อสู้ครับ การต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้เช่น นักมวยนะฮะ โดนเตะ แล้วล้มลงไป ทำยังไงให้ลุกขึ้นมาเร็ว นะฮะ หรือกีฬาอื่นๆ เช่น ยูโด ถูกทุ่ม ทุ่มยังไงไม่ให้เจ็บ อ่า ล้มไปยังไงไม่ให้เจ็บ แล้วล้มยังไงได้ม้วนกลับคืนมาเพื่อทุ่มเขาต่อ นี่แหละครับ คือจุดที่เราจะต้องกลับมาดูว่า เฮ้ย เราล้มอีท่าไหนวะ ที่เขาบอกว่าล้มไม่เป็นท่า เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเราล้ม ล้มลงแบบหนักมาก นะฮะ หนักมาก นะครับ ฉันต้องกลับมาดูว่าเรา เราจะต้องล้มยังไงบ้าง หนึ่ง คุณต้อง คุณต้องเรียนรู้นะฮะ คุณต้องมีประสบการณ์ การล้มเนี่ย คุณต้องมีประสบการณ์ คุณต้องเชี่ยวชาญกับสิ่งที่คุณทำนะฮะ ทุกแง่มุมที่คุณมีอ่ะ คุณต้องเอามาหล่อหลอม ต่อเป็นจิ๊กซอว์ให้ ให้ชีวิตของคุณเองนะฮะ แล้วคุณจะไปต่อได้อย่าง อย่างดีนะฮะ อย่างน้อยที่สุดคือ คุณจะล้มด้วยวิธีที่มันแยบยลมากขึ้นนะครับ นะฮะ แยบยลมากขึ้น คุณจะล้มด้วยวิธีนั้นนะฮะ ฉะนั้นคุณจึงจำเป็นต้องหัดล้มให้เป็นนะฮะ ล้มให้เป็น แต่ แต่อย่าเสพติดการล้ม มันคืออะไรฮะ เสพติดการล้ม หมายถึงว่า คน คนที่เสพ เสพติดการล้มคือการที่กำลังทำไปอยู่แล้ว อยู่ดีๆ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ดี ไม่อะไร พอแล้ว จ้างมัน ไม่ทำแล้ว อะไรก็ว่าไปนะฮะ ใช้อารมณ์ เขาเรียกเสพติดการล้ม แล้วทำอะไรก็ล้มอยู่เรื่อยๆ นะ อันนี้คืออะไรฮะ ภาวะจิตใจ ภาวะอารมณ์ไม่ดี เป็นอารมณ์ที่เป็นแบบเหมือนเอาแต่ใจ เหมือนไม่ได้ดั่งใจนะฮะ แต่ไม่เรียนรู้ พอไม่เรียนรู้เนี่ย มันก็ธรรมดาฮะ มันจะเรื่องเดิมๆ ไปที่ไหนก็เรื่องเนี้ย ไปที่ไหนก็เรื่องเนี้ยนะฮะ มันเป็นการเสพติดโดยไม่รู้ตัว คุณพ่อบอกว่าผมล้มบ่อยมาก แต่ผมค้นหาว่าสิ่งเหล่านั้น ที่ทำให้ล้มมันไม่ work อ่า ดี ก็วันหนึ่งถ้าเราค้น อ่า ค้นตอบคำถามตัวเองนะฮะ ให้คำถามตัวเองแล้วก็เราค้นหาว่า เออ ทำไมเราถึงล้ม มันเกิดเพราะอะไร เพราะว่าเราทำสิ่งไหนลงไปบ้าง มีรอยรั่วตรงไหนนะฮะ และทุกมิติด้วยนะฮะ ไม่ใช่มิติเดียวนะฮะ ทุกมิตินะครับ แล้วเราจะแกร่งขึ้น แกร่งขึ้น ไม่ใช่ผมไม่ล้มฮะ ล้ม ล้มตรงนั้น แต่ผมเป็นคนลุกเร็วนะฮะ ล้มปุ๊บลุกเลย ในขณะที่ล้มดังๆอยู่เนี่ย ผมลุกมาทำสิ่งต่างๆ เพราะอะไรฮะ ผมไม่ปล่อยให้ความทุกข์มาพรากความสุขของผมออก ออกไป ผมจะไม่ปล่อยให้ความทุกข์เหล่านั้นมามีอิทธิพลต่อความสุขของผม ผมปล่อยเลย อ๋อ ทุกข์ ทุกข์ใช่ไหม อ่ะ งั้นก็อยู่ตรงนี้ไป ผมไปเลยนะ ผมไปทำอย่างอื่น ให้มีความสุข ผมรีบลุกเลยฮะ สถานการณ์นะฮะ ที่เกิดขึ้น ถ้าใคร อินไซต์ กับผมเนี่ย ก็จะรู้ว่าผมอะเจออะไรบ้าง รู้ว่าผม ตอนเนี้ย ผมก็ยังเจอเนี่ย วันนี้นะฮะ เอ่อ ก็ยังเจอ แต่ปรากฏว่าผมไม่ยอมหรอกครับ ไม่ยอมให้ความสุขนั้นหายไป ไม่ยอมให้ความทุกข์มันพรากความสุขของผมไป ถ้าล้มแล้วผมก็ลุกขึ้นใหม่ ผมถึงบอกว่าล้ม สิบ ครั้ง ผมต้องลุกให้ได้ สิบเอ็ด ครั้ง นะฮะ นี่คือการล้ม เอ่อ กลัวการล้มเลยไม่กล้าลงมือทำ อันนี้แน่นอน ถ้าคนเรากลัวนะฮะ เราก็ไม่กล้าลงทุนอะไรกับชีวิต ความเสี่ยง เรากลัวความเสี่ยงนะ การที่กลัวความเสี่ยงเกิดจากการไม่มีความเชื่อ ถ้ามีความเชื่อ จะไม่กลัวการเสี่ยงนะฮะ ถ้ามีความเชื่อนะ คนบอกว่า เออ เสี่ยงกับเชื่อมันต่างกันยังไง คือเสี่ยงเนี่ย หมายถึงว่า รู้ รู้ว่าเกิดอะไรยังไง แต่ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง แต่มีความเชื่อรู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ไว้วางใจในความเชื่อนั้น เห็นไหมฮะ ต่างกันแค่นี้ มันคือความไว้วางใจในบางเรื่องต่างกันนะครับ ฉะนั้นคนเราจึงต้องลงมือทำเพื่ออะไร เพื่อเรียนรู้ เพื่อประสบความสำเร็จ และในขณะเดียวกันก็เพื่อที่เราจะไม่ต้องกลัวการล้มอีกต่อไปนะฮะ สวัสดีพี่ลำพูน สวัสดีคุณตา สวัสดี เอ่อ พี่มยุรีนะฮะ <coughs> ความเชื่อนั้นต้องมาจากความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน อ่ะใช่ คือรู้จักตัวเองนะ ความเชื่อนั้นนะรู้จักตัวเอง ก่อนที่จะ คือการรู้จักตัวเองมันแสดงผลของความเชื่อภายนอกนะฮะ ถ้าความเชื่อภายในมันน้อย ความเชื่อภายนอกมันก็น้อยเช่นกัน มันไปตามอารมณ์ มันไม่ได้ไปตามความเชื่อนะฮะ ฉะนั้นหลายคนลงทุนด้วยอารมณ์นะฮะ ด้วยความรู้สึก ด้วยจินตนาการว่าจะได้มานะฮะ ลืมความเชื่อไปนะครับ เพราะว่าเราเชื่อไม่เต็มที่ ยังไม่เข้าใจตัวเองนะฮะ เมื่อล้มแล้วอย่าไปฟูมฟายกับมัน รีบลุกขึ้นมาแล้วยืนให้มั่นแล้วเดินต่อไปยังมีเป้าหมาย อ่ะครับ นี่แหละฮะ มันคือเรื่องของการล้มนะฮะ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่าจงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลานะฮะ เพราะถ้าเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราอิ่ม เราจะรู้สึกว่าตัวเองฉลาด เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองนะ คือเอาเป็นว่าเราใช้คำว่าจงกระหายนะฮะ นะฮะ จงกระหายและทำตัวให้อยากรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะ อันนี้ดีกว่าใช้คำนี้นะฮะ แต่สตีฟ จ็อบส์พูดแบบนี้นะ แต่ผมขอ ขอใช้คำของผมคือ อยากเรียนรู้ตลอดเวลานะฮะ อย่าคุ้นเคย อย่าคุ้นชินนะฮะ กับความฉลาด กับความรู้นะ ต้องหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็เขาจะมีคำว่าจงสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง เพราะว่าคือปลายทางเนี่ยไม่ใช่ที่สุดของความสำเร็จ อันนี้ทีมคุกนะฮะพูดเอาไว้นะครับ นี่ผมกำลังพูดถึงว่าเนี่ยคนเหล่านี้เขาทำยังไง เขาล้มไม่รู้เป็นร้อยๆครั้งนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยึดเขาไว้คือเนี่ยจากคำพูดของพวกเขาเองนะ เหมือนมาร์กบอกว่าความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยนะ และการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยคือความล้มเหลว ใช่ อันนี้พูดถึงเหมือนคุณตะพูดเมื่อกี้ เมื่อเราจะเสี่ยงก็เต็มที่นะฮะ แต่มันต้องเชื่อมีความเชื่อลงไปในนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันคือความล้มเหลวในชีวิตนะ เราเกิดมาเพื่อมีเป้าหมาย ไม่ได้เกิดมาเพื่อนั่งเฉยๆนะฮะ เราเกิดมาเพื่อเปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนโลกใบนี้นะฮะ บิลเกตบอกว่าหากคุณเกิดมาพร้อมความยะความจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณนะฮะ หากแต่คุณตายเพราะความจนต่างหาก คือความผิดพลาดของคุณ เห็นไหมฮะ เกิดมาจน ไม่ผิด เพราะอะไร ความจนจะทำให้เราศึกษาหาความรู้มีจินตนาการเพื่อไปถึงจุดที่เราเรียนรู้และ ร่ำรวยในที่สุด แต่ถ้าวันนี้ยังใช้ชีวิตอยู่บนความจนทั้งที่เกิดมาจนยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม นะ มันคือความผิดพลาดของชีวิตเราเอง นะครับ มันคือความผิดพลาด อ่ะผมจะมีเวลาอีกสองนาทีนะฮะเพราะผมไปแล้ว เดี๋ยวรถจะมารับ เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ เกิดมาเพื่อทำบางอย่างหรือเกิดเมื่อมาเพื่อทำลายบางอย่างใช่ เหมือนกันนะฮะ บางคนเกิดมาเพื่อทำบางอย่าง ให้สำเร็จ แต่บางคนเกิดมาเพื่อทำลายวัตถุประสงค์ของชีวิต ลงไป เราทำลายวัตถุประสงค์ของชีวิตยังไงเช่น เราเราตั้งเป้าแบบนี้เรามีเป้าหมายแบบนี้เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่สิ่งที่ทำลายมันทำลายได้หลายอย่าง อบายมุขแน่นอนฮะอันเนี้ยทำลายชีวิตแน่นอน ถ้าเราข้องเกี่ยวกับมันไม่ว่าเรื่องอะไร มันเกาะกินไปเราเราไปเรื่อยๆ มันเลี้ยงเราไปเรื่อยๆนิดหน่อยนิดหน่อยพอถึงจุดหนึ่งมันก็กัดเรา แล้วสุดท้ายมันก็ทำลายเรา แล้วเราก็ไปไม่ถึงจุดหมายที่ถูกตั้งไว้ แล้วสุดท้ายมาเรียกร้องโอ้ทำไมเราถึง ไม่ถึงเป้าหมายสักทีไม่ถึงนู่นไม่ถึงนี่สักทีก็เพราะว่าเราเลือก เลือกที่ใช้ชีวิตเป็นแบบนั้น นะฮะ สวัสดีครับพี่แจงจ๋านะฮะ วันนี้ผมผมมาพูดไม่นานนะแล้วก็ต้องไปแล้วเพราะว่า อ่ามีภารกิจตอนเช้านะรถ แกร็บมารับตอน เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ อีกสามนาทีนะฮะ นะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ว่า เรา ล้มได้ กี่ครั้งก็ได้แต่กี่ครั้งนั้นต้องเรียนรู้ นะเรียนรู้กับตัวเราเองเรียนรู้กับคนอื่น นะเราล้มได้นะ แต่สิ่งที่มากกว่าคือให้รู้ว่า ถ้าเราไม่ล้มเลยแสดงว่าเราไม่ทำอะไรเลย นะฮะเราเท่ากับสร้างความล้มเหลวให้กับชีวิตของตัวเอง เมื่อชีวิตนี้เป้าหมายก็ทำมันให้สำเร็จนะฮะ แล้วเราเจอกันอีกทีนะฮะในวันพรุ่งนี้ อี พี หกสิบนะฮะ อี พี หกสิบก็ อ่าน่าจะ เวลายาวนิดนึงนะฮะ โอเคงั้น ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เป็นอะไรอีกอะ เหนื่อย หมดแรง ท้อแท้ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำไมอะ เรียนมาแล้วร้อยคอร์สผ่านมาแล้วร้อยครูดูมาแล้วร้อยโค้ชทำยังไงก็ไม่สำเร็จสักที ลงมือทำบ้างหรือเปล่าอืม ทำดิอืมก็ ทำทำหยุดหยุดเหรอ ก็ ทำบ้างเอาดีๆวันหนึ่งทำกี่ชั่วโมง หนึ่งสองสาม ไม่ถึงชั่วโมง ทำยังไงไหนเล่าสิ ตื่นเช้ามาก็ทำ ทำอะไร เอ้า ก็ทำขับรถมือนึง เล่นโทรศัพท์มือนึง อันนี้หยิบมือถือด้วยใส่เกียร์ด้วยเป็นไง ฝีมือไหม <laughs> มันได้อะไร เก่งไง เก่ง มีความสามารถ แล้วมันจะสำเร็จยังไง ก็ นู่น ดูนู่น ฝัน มีเป้าหมาย เรียนรู้ มีแผนงาน ฝึกฝนทักษะ ลงมือทำ ใช้เวลากับมันหมื่นชั่วโมง ก็ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น แค่นี้ก็สำเร็จ ว้าว แล้วแบบนี้จะเรียนที่ไหน ต้องที่นี่เลย คอร์สเรียนออนไลน์ คอร์สสัมมนา มีที่ ten K Creator Series อยากเรียนเรื่องอะไรล่ะ อยากมีตัวตน ตัวตนสร้างได้ ไม่ใช่แค่โลกออนไลน์ ถ้าเรามีสินค้าแล้วเราจะทำยังไง สร้างคอนเทนต์ให้สินค้าของคุณ จนมีคอนเทนต์ของตัวเอง ว้าว แล้วถ้าเกิดไม่มีสินค้าล่ะ ไม่เป็นไร คอร์สเพิ่มมูลค่าจากสิ่งที่คุณมี แล้วคุณมีอะไรอ่ะ มี แต่เล่าไม่เป็นอ่ะ เล่าไม่เป็นว่างั้นอ่าเอ้า นี่ต้องคอร์สนี้เลย Storytelling หยิบเรื่องขี้ผงมาร่ายมนต์ให้เป็นดาว ว้าว เออ แล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงอ่ะ แล้วจะลงมือทำไหมล่ะ ทำ รับสมัครด่วน มีจำนวนจำกัด ดูรายละเอียดได้ที่เพจ ten K Creator Series รีบๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเต็ม